ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้นด้วยดีอีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งรูปโดยแยบคาย และจงตามดูความไม่เที่ยงแห่งรูปให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งรูปโดยแยบคายอยู่ ตามดูความไม่เที่ยงแห่งรูปให้เห็นตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งเวทนาโดยแยบคาย และจงตามดูความไม่เที่ยงแห่งเวทนาให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งเวทนาโดยแยบคายอยู่ ตามดูความไม่เที่ยงแห่งเวทนาให้เห็นตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งสัญญาโดยแยบคาย และจงตามดูความไม่เที่ยงแห่งสัญญาให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งสัญญาโดยแยบคายอยู่ ตามดูความไม่เที่ยงแห่งสัญญาให้เห็นตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งสังขารโดยแยบคาย และจงตามดูความไม่เที่ยงแห่งสังขารให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งสังขารโดยแยบคายอยู่ ตามดูความไม่เที่ยงแห่งสังขารให้เห็นตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงกระทำในใจซึ่งวิญญาณโดยแยบคาย และจงตามดูความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งวิญญาณโดยแยบคายอยู่ ตามดูความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณให้เห็นตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้